อรุณสวัสดิ์ยามเช้า Good morning ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพาทุกคนไปที่ลาวอีกรอบหนึ่งซึ่งถ่ายวิดีโอทุกครั้ง แล้วก็ไม่หมดสำเร็จเพราะว่าจะขอคลิปโชว์จากเขาใช่ไหมเขาก็แบบเออเดี๋ยวส่งมาให้ก็ไม่ส่งมาสักที ก็เลยแบบคลิปก็เลยไม่สำเร็จ This time I will try to be good to clip video for you all, but and this time I go to Laos. It's the third time for me. See you there. But now I don't go alone. I go with my friend. I think you like her because she's a DragRaceThailand season 1 and season 3. Let's go to airport now. Bye bye. แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามบินที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งหัวฟลูกรุบกริบอุ้ยน่ารักมาก น่ารักเกิน อยากแวะซื้อเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เจอกับ DragRaceThailand Season 3 น้อง CP ค่ะ
สวัสดีค่ะ
The winner of DragRaceThailand Season 3 นะคะ
Episode
episode อย่าง 3อุ้ยเนี่ยน้องก็ได้2
3 4
episode นะแม
โอ้ยติด่เลยนะแม่งงค่ะ
ไป10 10 10 10 10 10 10ตอนแรกใส่หมวกเหมือนน้องลีลาดามา
โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวก่อนฉันใส่ก่อน
ใส่เป็นน้องลินลดา
ป้ามา
น้องลินลาก็เลยดู
อันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณแม่
วันนี้เราจะไปที่ลาวนะคะ ซึ่งเราได้ถ่ายวิดีโอไปแล้วทุกครั้งที่ไป แต่ไม่เคยได้เอาลงเลยเพราะไม่สำเร็จสักที
เพราะว่าทำไมถึงไม่สำเร็จ
เพราะไม่มีคลิปโชว์เลย
นี่ไปการไปลาวครั้งที่3
ครั้งที่ 4แต่ว่า3ของฉัน
ครั้งที่ 4 ชั้น4ซึ่งเจ้าของที่ลาวคือเขาชอบเรามาก
ถูกเพราะว่าค่าตัวเราถูก
ได้ทุกปีต้มยำหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
น่าอยู่ร้านไหน
มันบอกว่ามันเดินไปแล้วนะ แล้วก็แบบอยู่แถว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 เกต ร้านอยู่ซ้ายมือกูเลยกลัวไปอะไรแต่มันว่ามันมีชื่อร้านอ่ะบอกอยากอ่ะ
อะไรวะ คึกคืนมากเลยค่ะตอนนี้เป็นเวลา 5:00 นะคะ
ใช่ ซึ่งเรายังไม่ได้นอนนะคะวันนี้
อุ้ย เดียว เดียว
เจียว
เดียว เดียว
ซีดู
ไหนไปทางไหนอ่ะ
ขวาอ๋อพอดีพี่บินบ่อยอะค่ะพี่ก็เลยรู้พี่ไม่ต้องอ่านไม่ต้องดูป้ายเลย
นานๆบินนะคะขอโทษทีนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีไฟบินเยอะมากกว่า
อืม
Kandy เขาอะค่ะ
อืม
เราก็ต้องตามเกาะเขาอะเนาะ
อุ้ยเอาลงได้เหรอคะแม่
ได้
ขอเกาะเธอดังหน่อยนะตอนเนี้ย
เกาะเขาแม่
วิชุน่ารักอ่ะ
รถไหมอะ
ดูซิขอช้อปปิ้งก่อน Hi มาดา ฉันเก่งมากฉันจะแท็กบอกเธอเขาแต่ฉันลืม
อย่างอ่ะ
ว่า เอากระเป๋ามาหลายใบแต่ว่าลืมไปว่าตอนรถเขาที่ให้มาหับเขาไปโรงแรม
แมน
เธอต้องสั่งเป็ดกองถ้าเธอจะกินข้าวเพราะว่าถ้าสั่งเป็นมันเมิน
อ๋อนี่ว่าจะสั่งไก่ทอดมากิน
แต่ถ้าสั่ง เออเอาที่มัน
เธอกินสั่งเธอสั่งล่ะ
ต้มยำ
วายเลิศเกิน ร้านนี้นะคะ DragRaceThailand สั้นหนึ่ง Meannie Minaj ค่ะ
ถ้า ECP บนโทรไปคือบตื่น ตั้งเซตนาฬิกาไว้แล้วแต่บกดปลุกเหมือนเดิมเซตเวลาไว้แล้วแต่ เออแต่บกด
ป่าลิซ่า หันมาเออเออเจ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  ลิซ่า นี่ลิซ่าอยู่นี่ไปตึงเอเดเดเจเอเดเจเอเดเจอ่ะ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 อะไรเจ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 เออเออเออคนละเพลง
โยชิอาศัยแล้วเหมือนไปต่างประเทศอยู่
กระเป๋าสวยนะไม่เห็นเอากระเป๋าอย่างนี้มาขายเลย
แล้วนี่เหรอ เออหามาขายเลยกระเป๋าเนี่ย
ขาย198 บาท
ไม่กล้าซื้อกับสภาพ
อุ้ย หนูก็ไปเกี่ยวข้าวเหมือนเดิม
โยชิค่ะ โยชิค่ะไม่รู้จักอีก
อันนี้ไปเกี่ยวไปปลูกก็ไปหว่าน โลกา
ชมโมเข้าเร็ว
มันจะเป็นอาเรียนา
เรียนาค่ะ
And I know ตอนนี้ก็ถึงลาวแล้วนะคะ จะพุ่งไปที่โรงแรมกันเพื่อจะไปหลับไปนอนกันสัก10 ชั่วโมงเนาะเพื่อพักผ่อนเพื่อมาดื่มเบียร์ลาวในคืนนี้ ถึงแล้วค่ะ มีสระว่ายน้ำใช่ไหม หนูค่ะค่ะอบอุ่นกับลูกมาถึงก็ตีกันเลยงงมาก
ไหนศพแล้วล่ะ
เวอร์ชันนี้แหละ
อ๋อแต่มันบอกมีนี่อันนี้มันมีตัดออกไปเลยไม่ก่อนอันนี้น่าจะเป็นสัตว์น้ำอย่างเดียวเลยล้วนๆไม่ก่อน
แมนถ้าอันอ่ะ แมนนี่เราก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ซึ่งมาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้เราจะได้เอาคลิปลงหรือเปล่า
ทำไม
เหมือนเดิม
เพราะถ่าย3คลิปผมเคยเอาลงเลย
ไม่ลงอ่ะ
มันมีคลิปโชว์อ่ะมันมีใครถ่ายโชว์
ต้องเอาโชว์
อันนี้มันเป็นวอกวิ่งที่มัน
มันก็แบบมัน เออ
เออถ้าเกิดแอปแบบว่าอุ๊ยไม่ได้เอาคลิปโชว์ลงเลยเมาอย่างเงี้ยว่าไปแล้วก็ปิดคลิปไปเลย
เอา
จริง
เปลืองก็ตัง
ไอ้เปิดก็ตัง
เปลืองก็ตังการทำ มาส่งไหนไม่เห็นมีใครส่งสักคน
โยนไม่มีพูดไปเรื่อย ไม่มี
อ๋อส่งมาแล้วแต่มีคนแอบ
ไม่มี
อ่า
ดูเลย
ไปดูประวัติแค่ นี่เนี่ยสคริปต์ฮั่น
อีตัวกลางเลยอีตัวกลางตัวเรื่อง
มีหน้า
ไม่มี
ไม่มีหรอ
มีพี่ฮักส่งมา
ฉันหยัง
ชั้นห้า
มีพี่ฮักส่งมาแต่ฉันก็ส่งให้เธอแล้วร้อนที่ว่าลูกโป่งหล่นมาเรื่อยๆแต่ที่ฉันบอกอ่ะ แต่รอบนั้นเหมือนจะมาเป็นกระต่ายที่ฉันส่งอ่ะที่ฉันส่งมา แล้วเพลงเธอจบอย่างไร
ตึ้ง
การเดินมาส่ง
แมน
กัน
ฉันเดินลงข้างล่างเลย
เนี่ยจอยกันหมด
ขอห้อยไปก่อนนะ
ไปตีเออไป
ถ้าคนจะอยู่โซฟาต้องเนี่ยไปดูตรงนู้นอย่าง
เออไปแล้ว
ขอบใจอะไรเด้อ
เราไปเห็นแล้วเหรอ
ไม่พี่พลอย
กูเลยส่งวิดีโอเลยเนาะ มันตำ
นี่ขนาดบอกว่า
ตำมันตำแบบ
ขนาดบอกว่าเพชรแบบ
มาร้องไห้
เพชรแบบเหนื่อยใจวะกูเพชรมากอะ
กลัวขี้แตก ชัวร์ขึ้นอ่ะ ก็จะบอกมาแม่ สวัสดีค่ะ
สบายดีโอ้ยชุดงามเลย
กูต้องขยับเข้ามา
อีห่าเลย
ไลฟ์สดดีกว่า ให้เหงื่อแต่ขนาดนี้
บะหมี่เนื้อมาลูกชิ้นอ่ะ
ที่กินน่ะคือเนื้อ
บุหัวที่ต้องบะหมี่นะ
สีดำๆมาคือเนื้อ
กูบอกว่าเป็นเนื้อ
ยอมแบบยอม
กูบอกว่าเพชรเลยนะ แล้วกินลาวรอบไหนอะเพชร
กูปักอ่ะ
เยี่ยมาก
หนูมาจากจริต
แล้วใครจะไปกินได้อ่ะ
อันนี้เรากินได้เลยบอก
ได้เลยจ้า แป๊บซี่นะ
โอ้ยชุดนี้ เนี่ยมันแบบ ประมาณ
Thank you คุณน้อย
นี่ชุดนี้
ขนมันบ่งามเนาะ แม่พูดรสชาติถึงความแบบ ตำบักหุ่ง
เวลาแต่งหน้าที่ฮิวอ่ะเนี่ยตั้งนี่ไว้เพราะว่าที่ฮิวมันมีช็อตอย่างนี้แล้วเขาอู้อย่าง
ได้
มันมีอะไรอันที่มันได้มีมนะที่แบบว่า
เราเล่นกัน
เดี๋ยวเล่นกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ของฝากมา ที่เปิดขวดฝากอธิบาย example โอ้แห้งลงแห้ง ก็มันแบบไม่เล็กดูเข้ามาตัวเอง
หน่อไม้ฝรั่งเขาใช้เป็น
Good morning ยามเช้าค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งเขาใช้เป็นในส่วนของถั่วฝักยาวนะคะ นี่ มันเหม็นเขียวหน่อยๆ
ไอ้สัส จบแล้วนะคะคลิปวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมแต่กล่าวก่อนเร็ว
ฮะ
กล่าว คำอำลา ฝึกพูดด้วยค่ะ
อะไรนะ
ฝึกพูดปิดคลิปค่ะปิดคลิปแล้วค่ะเร็ว ทำไม
ติดตามกันคลิปใหม่นะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe
อูดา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 
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดหัวใจ
อย่างปากกันบึนอ่ะปากเนี่ยอย่างปากกันตึนตึนมันเนี่ย
จะกินน้ำเยอะไงทุกคน
ดู
เจอกันนะคะคลิปหน้านะคะทุกคนดูติดตามแคนดี้นะคะว่าแคนดี้จะไปที่ไหนแล้วจะทำคลิปอะไรออกมาอีกแล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe ให้แคนดี้เยอะๆนะคะ
ติดตามได้เยอะๆเลยนะคะ
สบายดี